มาแนะนำวิธีการดูแลน้องๆนะครับ เด็กๆวัยเนี้ยวัย 2-7 เดือนในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะครับ สวัสดีครับผมมาพบกับผมอาร์ตนะครับที่ฟาร์ม Heropom ของเราอีกแล้วนะครับผม เข้าหน้าหนาวเมื่อไหร่นะครับ เราต้องมาเจอกันทุกปีนะครับทำไมเข้าหน้าหนาวแล้วต้องมาเจอกันทุกปี อาจจะบอกว่าอยากจะมาย้ำเตือนแล้วก็มาแนะนำวิธีการดูแลน้องๆนะครับ เด็กๆวัยเนี้ยวัย 2-7 เดือนในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะครับ อากาศเนี่ยมีความ สำคัญมีความไวยังไงต่อสุนัขสายพันธุ์ปอมเมอเรเนียน สุนัขสายพันธุ์ปอมเมอเรเนียนนะครับเป็นสุนัขสายพันธุ์หน้าสั้น เพราะฉะนั้นเขาจะมีความ sensitive เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของอากาศมากที่สุด ช่วงรอยต่อปลายฝนต้นหนาวเนี่ยเป็นช่วงที่สุนัขจะไอเป็นหวัดได้ง่ายมาก อย่างช่วงนี้ครับอากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับผมสิ่งที่ผมจะแนะนำทุกคนเลยคือ การให้น้องๆเนี่ยได้วิ่งอาบแดดออกกำลังกาย อย่างเช่นที่ฟาร์มของเรานะครับ ก็จะมีการปล่อยน้องๆวิ่งนะครับสำหรับหมาโตนะน้องหมาโตเนี่ยผมจะปล่อยวิ่งช่วงเช้าตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้า แต่สำหรับน้องเล็กๆแบบนี้ครับผมแดดลำไรลำไรนะครับผมประมาณ 30 นาทีก็เพียงพอแล้วไม่ต้องวิ่งเยอะมากในวัย 2 เดือน 3 เดือนนะครับ ทีนี้อุณหภูมินะครับผมที่เราจะให้น้องอยู่ช่วงนี้จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าผมของงดแอร์เลย ด้วยสภาพอากาศที่มันเย็นไม่ได้ร้อนอยู่แล้วเนี่ยเราเลี้ยงน้องในบ้าน งดแอร์เปิดพัดลมใสๆนะครับ เท่านั้นเพียงพอนะครับ หลายท่านถามว่าใส่เสื้อได้ไหม อันนี้ผมบอกเลยว่าที่ฟาร์มอ่ะผมจะไม่ได้เน้นเรื่องการใส่เสื้อ การใส่เสื้อมันให้ความอบอุ่นตรงนี้ถูกต้องครับ แต่เรากำลังพูดถึงระบบทางเดินหายใจคือจมูก ระบบหายใจส่วนต้นคือช่วงนี้ครับ ส่วนโพรงจมูก ส่วนปลายคือหลอดลมคือปอดนะครับ เพราะฉะนั้นต่อให้เราใส่เสื้อแต่ความเย็นเข้าไปในรูจมูกโพรงจมูกเนี่ยก็เข้าสู่หลอดลมสู่ปอดได้นะครับผมก็ทำให้น้องไม่สบายอยู่ดี เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสุนัขสายพันธุ์ปอมเมอเรเนียนเป็นสุนัขสายพันธุ์ที่ โชว์ขนนะครับผมขนเนี่ยจริงๆไม่แนะนำว่าให้ใส่เสื้อเท่าไหร่ แต่อยากให้เลี้ยงในคอกหรือในกรงที่มีผ้ารองนะครับผมวางผ้าให้ไม่ให้น้องนอนพื้นเข้าไปอีกเพราะมันจะเย็นเข้าไปอีกนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับสำคัญมากๆเลยคือเครื่องดูดความชื้น ช่วงนี้นะครับอยากแนะนำให้ทุกคนใช้เครื่องดูดความชื้นด้วยครับผมเปิดไว้เลยนะครับผมให้กับลูกๆของคุณที่บ้าน สิ่งเหล่านี้จำเป็นมากๆนะครับผม ช่วงวัยที่เซนซิทีฟที่สุดคือวัย 2-7 เดือน น้องๆจะมีความไวต่อการเป็นหวัดเป็นไอได้ง่ายจะมีไอแค่ๆเป็นหวัดน้ำมูกไหลอย่างนี้เกิดขึ้นได้เอฟเฟกต์ตามมาช่วงที่น้องเป็นหวัดไม่สบายเนี่ยอาจจะทำให้เขาได้รับกลิ่น นะครับผมได้รับกลิ่นเนี่ยไม่ค่อยดีได้รับการรับประสาทการรับรู้ลดต่ำลง อาจจะทำให้ไม่ค่อยทานอาหารไปด้วย ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่นะครับผมแนะนำว่าให้ ผสมอาหารเปียกเข้าไปก็ได้นะครับเพื่อกระตุ้นการอยากของน้องๆหากน้องคนไหนมีอาการนะครับผมแต่สิ่งที่ป้องกันได้ดีที่สุดคือ 1 อย่างที่บอกไปสรุปเลยพาอาบแดดครับผมตอนเช้าสัก30นาทีนะครับผมโดยที่มีพื้นที่กั้นน้องวัย 2-3 เดือน 4 เดือนเนี่ย30 นาทีเพียงพอแต่น้อง 5-6 เดือน 7 เดือนขึ้นไปอาจจะปล่อยแบบ1ชั่วโมง2ชั่วโมงอย่างเงี้ยได้นะครับผม ไม่ต้องวิ่งเล่นเยอะให้เขาได้โดนแดดโดนอะไรสร้างความอบอุ่นในร่างกายนะครับผม 2 เปิดพัดลมครับไม่ต้องเปิดแอร์แล้วช่วงนี้ถ้าอากาศเย็นแล้วนะครับผมอากาศเริ่มหนาวแล้วเปิดพัดลมใสๆครับผมไม่ต้องแรงมากนะครับถ้าพัดลมแรงเกินไปให้เอาผ้าคลุมอย่างตอนกลางคืนผมจะเอาผ้าคลุมข้ออีกครั้งหนึ่งด้วยครับการเอาผ้าคลุมข้อมันจะทำให้น้องเนี่ย อบอุ่นนะครับโดยพื้นที่บริเวณนั้น 3 ครับวางเครื่องดูดความชื้นไว้เลยครับผมในบ้านสำคัญมากๆนะครับวางเครื่องดูดความชื้นที่ฟาร์มเนี่ยจะใช้เครื่องดูดความชื้นทุกจุดเลยซึ่งช่วยได้เยอะจริงๆนะครับน้องๆที่ฟาร์มก็จะไม่มีการเป็นหวัดเป็นไออย่างเงี้ยพวกนี้ sensitive มากย้ายบ้านวัน2วัน แป๊บเดียวมีอาการทันทีถ้าอุณหภูมิไม่โอเคนะครับ3นะครับผมหากเกิด หลังจากนั้นนะครับหากเกิดอาการมีอาการเป็นหวัดไอเกิดขึ้นให้ยาได้ครับผมให้ยาได้อาจจะพิจารณาร่วมด้วยกันกับการพ่นยานะครับการพ่นยาในกลุ่มการฆ่าเชื้อกลุ่มขยายหลอดลมทั้งนี้ทั้งนั้นควร ให้คุณหมอนะครับช่วยดูแลในส่วนนี้ด้วยก็ดีสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีความรู้ทางด้านนี้นะครับโอเควันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ ความรู้เกี่ยวกับการดูแลน้องๆในช่วงหน้าหนาวแบบนี้มันสำคัญมากๆจริงๆครับเพราะสุนัขที่เราเลี้ยงเนี่ยสายพันธุ์ปอมเมอเรเนียนเป็นสุนัขสายพันธุ์หน้าสั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลให้เป็นให้ถูกต้องให้ถูกวิธีนะครับพ้นผ่านช่วงหน้าหนาวไปแล้วพ้นผ่านอายุ7เดือนขึ้นไปแล้วไม่ค่อยมีปัญหาแล้วครับวันนี้ผมลากันไปก่อนนะครับกับตัวเล็กคนนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ